สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับแอดอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามากับนายหน้านะครับ นายหน้าจะพาเราไป ที่ไหนนะครับ โอ้โหทำไมน้อง น้องควายน้อยเยอะจังเลยนะฮะโอ้โหจะไปไหนกันครับอ๋อจะไปไหนกันครับเนี่ย โอ้โห นะฮะโอ้โห โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ควายลายเนาะยายเนาะโอ้สุดยอดเลย โอ้ เขาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าในในห้อยเนาะในห้อยนะฮะ โอ้โห ควายน้องควายเยอะมากเลยนะฮะ เรามากับนายหน้านะฮะนายหน้าจะพาเราไปไหนนะฮะ อืม ก็สองแอดก็ตะเวนหาดูที่พักที่พักนะฮะก็ไปเรื่อยๆนะไปเลาะนู่นนี่นั่นนะฮะ ถือว่ามาพื้นที่แปลกหูแปลกตานะก็ได้มาชมวิวด้วยเนาะ นะ ก็ตื่นตาตื่นใจนะฮะ
นายหน้า ตอนนี้เรามีนายหน้าพาทัวร์ธรรมชาติ
นายหน้าเราจะพาเราไปไหนนะโอ้โห มันยังห่วยยังละพี่น้องนี้นะ มันห่วยยังครับ
โอ้โห
โอ้โห มันคือสุดยอดเลยนะฮะ อือหือ
โอ้โห ที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง ว้า
นี่
ว โอ้ my god
เขา พาเรามาทะเลหรือเปล่าเนี่ย เขาพาเรามาทะเลหรือเปล่า มันคือที่ไหน
เบื่อแล้วเมืองกรุงเข้าป่าเข้าเขากันดีกว่า มันสุดยอดมาก เดี๋ยวพาพี่ซี ไปดื่มด่ำบรรยากาศพร้อมกับพวกเรานะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคะ ก็ฝากชมโฆษณาดูคลิปย้อนหลังให้กับ นุกกี้และพี่ดิสอนด้วยนะคะ
ค่ะนี่กระเทย
สวัสดีค่ะอยู่กับนุกกี้นะคะ ช่องอดิศรแฟมิลี่และนุกกี้แฟมิลี่นะคะ
มามาเบิ่งน้ำ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือ
กับหมู่นี่
ใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะคะสองแอดนะคะ
อ่าฮะ
กับนายหน้านะคะ พาเรามาทำอะไรนะคะ
ครับ
มาหาที่พักหรือมาหาที่ดินเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
อ่ามาที่มาดูที่อ่ะสังหาริมทรัพย์นะฮะ
ย่ายน้ำ
ใช่
ไปไปดูดูสิ
น้ำเลิกสิจ้า
อ้าว โอ้
ทางนี้มันตรงไปมันออกไปได้บ่ พี่ โอ้สิออกไปทางสิล่ะ
อืม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าด
โอ้ยพากัน
อ๋อจ้าคุณยายจะไปทางพุ่นล่ะ
โอ
รถใหญ่จะยาย
้
ยายทำอะไรอ่ะ
ป้า
ยายได้ปลายังครับ
ตกเบ็ด
โอ้ปากกาแสบอยู่
หืม ปลา
ตกเบ็ด
โอ้ย
ปากกา
ไหน ปลาได้เอาไปกินเองบ่ครับ หรือเอาไปขาย <laughs> โอ้ยายเก่งจังเลยตกปลา คิดถึงตอนเด็กๆเลยเบ็ดแบบนี้นะครับนะแล้วเอาเอามัดใส่โฟมนะครับ เอายังเป็นเหยื่อละยาย
กุ้ง
เอากุ้งบ่ โอ้
แฟมิลี่กับนุกกี้ก็มาถึงแล้ว นายหน้าพาทัวร์
ครับผม
นายหน้า
นะฮะ นายหน้าพาเรามาที่นี่ที่ไหนครับนายหน้าครับ
ทัวร์นะคะ
ที่นี่คือห้วยคำค่ะ
ห้วยคำ
ห้วยคำ
ห้วยคำห่างจากกุดเรือคำ
อือฮึ
ห้ากิโล
โอ
โอ้
้
นายหน้า Amazing มากเลยนะฮะ
นายหน้ารู้จักที่นี่ได้อย่างไรคะ
รู้จักที่นี่ได้ใน Google Map
<laughs> นะ มาดู
น้ำสีใสมากเลยค่ะ
ป้าพื้นที่อลังการงานสร้าง ใหญ่มาก
นายหน้าพาพวกเรามาชมอหังสาอหังอหัง
นี่
อ่ะหัง
อาหารสาลินก็ครับนะคะ
อ่ะหัง นะ โอ้ระดับน้ำเท่าไหร่นะโอ้โหน่าจะลึกมากนะครับ
แล้ว ระดับน้ำลึกมากนะคะ
ดูเสาต้นนั้นน่ะ
เดี๋ยวดูจะซูมไปให้ดูนะ
ใช่กี่เมตรนะพี่พี่
ไม่ทราบมันไม่ไม่
ไม่ไม่เห็นน่ะ
มันไม่เห็นหู
โอ้แดดก็แรงมากนะตอนนี้นะฮะ
นะคะ แดดก็แรงค่ะนะ
พอเราพากันมาทำอะไรนะฮะนี่นะฮะในหน้าพาเรามานะฮะ
นายหน้าพาทัวร์
โอ้ นะ น้ำเยอะมากเนาะ
ดูดิกี่บ้านก็จะเป็นได้นะ
นะ เออเฮ้อ
นายหน้าพาทัวร์ค่ะ
ในหน้านี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับโอ้ได้ที่ได้ที่
ที่หนักฟ้ากับห้องเขาจะกลับ เราเราจะกลับทางเก่าเนาะมันค่อยใกล้เนาะ
ใช่ใช่กับทางเก่าดีกว่านะฮะ
วันนี้ก็พี่เคซี่ก็พาพวกเรานะคะ มาทัวร์แล้วก็มาชมธรรมชาตินะคะ เพราะว่าได้ยินว่า
ครับ
ไม่ไกลจากแถวๆนี้นี่คือมีห้วย
อือฮึ
ห้วยน้ำอะไรนะ
ห้วยคำ
ห้วยคำ
ห้วยคำซึ่งตอนแรกเราคิดว่ามันเล็กๆ แต่พอมาถึงคือมันใหญ่มาก
อืม
ถ้ามาชมตอนเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นกับตอนเย็นพระอาทิตย์ตกเนี่ย ดื่มด่ำบรรยากาศน่าจะ
ใช่
ดีมากๆเพราะ
ตอนนี้ดื่มแดดไปก่อน
ตอนนี้ดื่มแดดไปก่อน
ฮะ ใช่ใช่ตอนนี้ดื่มแดดก่อนนะฮะ
นี่ค่ะบรรยากาศนี้นะคะน้องเคซี่ก็จะก็ใช้เสียงเพลงได้น้องเคซี่ใช้เสียงดังได้แล้วนะคะ
อ่ะโอ นี่นะครับ
เพราะว่าเราอยู่นอกแล้วค่ะเราจะกลับทางเดิม
อ่ะเดี๋ยวเราก็เดินทางนะ
พาทัวร์
กลับนะฮะ
นายหน้า
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าเราจะไปจุดไหนต่อนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้
อ่าตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อนะคะ สองแอดก็ทำงานไปด้วยนะคะทำงานไปด้วยแล้วก็ขับรถนะคะ ขับรถวนไปวนมาเพื่อที่จะ
หาที่พัก
หา ที่พักนะคะ ก็วันนี้ก็มีพี่เคซี่นะคะ นำทางนะคะ แล้วก็จะทำคลิปสั้นให้ดูเป็นช่วงๆนะคะ ก็มาลุ้นกันว่า วันนี้จะได้ไหมหรือว่าค่อยหาต่อวันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่านี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ก็แวะ <laughs> แวะอีกนี่แหละค่ะอะไรที่แบบมีธรรมชาติมี อะไรที่ แนะนำให้พี่ได้ชมนะคะ เราก็จะ ถ่ายให้ดูนะคะ เป็นช่วงๆไปเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดทั้งสองด้วยนะคะนุกกี้แฟมิลี่และอดิศรแฟมิลี่นะคะ ดูสิของเต็มหลังรถเลยพี่เคแกหัวเราะ แกหัวเราะเราเพราะว่า แก แกว่าแกเอาขนของมาเต็มรถแล้ว มาเจอเรา เป็นยังไงเพื่อนพี่
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ย้ายบ้านพี่เคเห็นแล้วหัวเราะนะตกใจตกใจ นี่ เดินทางต่อนะคะ
คือฟ้าคือฝนเนาะเหมือนฝนจะตก
ตอนนี้สภาพฝนก็เหมือนจะตกแต่ว่ายัง ยังไม่ตก เท่าที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ แบบว่าชุมชนที่นี่ ค่อนข้างที่จะอยู่กันแบบเรียบง่าย
อือฮึ
อยู่กันแบบง่ายๆนะคะ ตาม วิถีของชาวบ้าน แล้วก็ส่วนมากตามข้างทางนี้ก็จะแบบ มีต้นไม้เนาะ อยู่กับป่า อยู่กับต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติ มีของป่า แล้วก็อย่างที่เห็นคุณยายทั้งสองเมื่อสักครู่นี้ก็แบบว่า เพื่อนไปตกเบ็ด <laughs> ไปซิดเบ็ด
ใช่
ไปซิดเบ็ด
สิบเอ็ด
ภาษาบ้านเรานะคะ ซิดปากกา ปลากา ภาษาไทยกลางเรียกว่าอะไรอะ
ปากกา
<laughs> พี่พี่ปากกา
จักบ่เคยเห็นเหมือนกันนะปากกา
อืมเขาเรียกว่าปลาอะไร อืม เพื่อนก็ได้หลายตัวแล้วนะคะ ก็แบบ เหมือนถ้าใครหากินเป็นอะแทบไม่ต้องใช้เงินไปซื้อ เหมือนคุณยายอย่างเงี้ยก็ ตกเบ็ดได้ปลาแล้วก็ เอาไปย่าง เอาไปปิ้ง เอาไปทำกับข้าว จิ้มแจ่ว กินกับผักลวก โอ้ย ทำได้หลายอย่างเลย คือปลากานี่คือนุกชอบมาก เห็นแล้วก็แบบนุกชอบกินไข่มัน เพราะว่า ไข่นี่คือไข่ของปลากา มัน มันแซ่บ มันมัน เหนียงกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ คือแบบว่า อืม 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 เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็แบบ โอ้ ที่นี่คือแค่เห็นการใช้ชีวิตก็แบบว่า สุดยอดมาก เป็น แบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิต ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินทางต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ